ตอนนี้ ผมเปิดร้านบนบิ๊กซีใหญ่ลพบุรี จบงานหลวงพ่อกลวยแล้วครับ ว่าจะกลับไปทำงานที่ห้องต่อ <laughs> มีหลวงพ่อกลวย มีหลวงพ่อคูณ มีหลวงปู่แหวน มีหลวงปู่ถม ลพบุรี มีหลวงปู่ทวด มีหลวงพ่อรวย มี อะไร หลวงพ่อแสง มีหลวงพ่อเงิน มีพวงกุญแจลพบุรีบ้านเราครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ ถ้าเกิดบูชากับผมเลยภาพที่อยู่ตรงนี้คือของแท้แผ่นละ500 บาท แต่ถ้าเกิดบูชาใน Lazada Shopee A4 กระดาษ การ์ดขาวมัน 250 แกรมแผ่นละ60 บาท ถ้าเกิด A3 ใหญ่ขึ้นมาก็80 บาท กระดาษเป็นกระดาษ การ์ด ขาวมัน 250 แกรม เป็นการก๊อปปี้จากของจริง ของจริงจะเห็นรายละเอียดทั้งเส้นเลย แต่ ก๊อปปี้จะไม่ละเอียดเท่ากับงานวาดนะครับ <laughs> ของแท้จะเคลือบแลกเกอร์ให้ นะครับ จะเคลือบแลกเกอร์มันวาวให้ครับ โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับ ฝนตก ฝนไม่ตกอาจ หยุดตกผมอาจจะไปซื้อของทำงานที่ห้องครับ ดูร้านใน Lazada Shopee ว่าใครสั่งงานบ้าง ไม่มีสักคนเลย มีแต่มาซื้อจริงทุกคนเลย <laughs> อดไปจีบพนักงานขนส่งแล้วผม <laughs> ขอบคุณข่าวเช้าหัวเขียวที่อยู่เป็นเพื่อนครับ โอเคครับผมบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีครับ ผมก็ไม่รู้ในเครื่องฟอกอากาศรอบตัวนี่จะป้องกันได้ขนาดไหน <laughs> นั่งคนเดียวผมก็จะถอดหน้ากากออกแล้วมีเครื่องฟอกอากาศช่วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเดินไปข้างนอกไม่อยู่กับที่ผมก็จะใส่ทั้งเครื่องฟอกอากาศแล้วก็ที่ปิดปากครับ โอเคครับ ขอให้เกจิทุกองค์คุ้มครองทุกคนนะครับ จะเรียนสั่งงานโทรมาครับ